เอ ไอ เอ Senior Happy นะคะ คล้ายๆกับอาวุโสโอเคค่ะ เพราะว่าแบบประกันแบบนี้นะคะ ดีไซน์มาสำหรับลูกค้าที่อายุเยอะแล้วก็มีปัญหาสุขภาพค่ะ มีโรคประจำตัวนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ รับตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปี จนถึงสูงสุด เจ็ดสิบ ปีค่ะ และลูกค้าก็สามารถส่งเบี้ยประกันเพื่อต่ออายุได้จนถึงอายุ เก้าสิบ เลยนะคะ พอลูกค้าอายุถึง เก้าสิบ นะคะ เขาเรียกว่าอยู่ครบสัญญา ก็รับทุนประกันไปเลยค่ะ ทุนประกันนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะคะ สูงสุดที่ สองแสน บาทนะคะ และ หนึ่ง คนเนี่ยก็ทำได้สูงสุดแค่ สองแสน บาทเท่านั้นด้วยนะ โดยแบบประกันแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่มีขาดทุนเลย ไม่ว่าจะเสียชีวิตณช่วงเวลาไหน แต่เงื่อนไขก็มีอยู่ว่าในช่วง สอง ปีแรกที่สมัครเข้ามา แล้วเกิดการเสียชีวิต ก็จะแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะคะ คือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุกับเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ถ้าเกิดกรณีเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ บริษัทจะจ่ายทุนประกันให้เลยนะคะ ทำ สองแสน ก็จ่าย สองแสน แล้วก็จะบวกเบี้ยที่จ่ายมาทั้งหมดคืนให้ด้วยนะคะ และนอกจากทุนประกัน สองแสน ก็ยังคืนเบี้ยประกันให้ โดยเอามาคูณกับ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบเก้า ส่งเบี้ยประกันปีละ แปดพันห้าสิบ บาทนะคะ เราก็คูณด้วยส่งมา สอง ปี สมมติส่งมา สอง ปี หนึ่งหมื่นหกพัน ใช่ไหมคะ ก็คูณ หนึ่งร้อยสอง กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท อันนี้ค่ะ คือเหมือนกับว่า จะได้เบี้ยประกันคืนไปมากกว่าที่ส่งให้กับบริษัทนะคะ ซึ่งถือว่าไม่ได้ขาดทุนเลย แต่ถ้ากรณีที่ลูกค้านะคะ เกิดเสียชีวิตจากโรคที่เป็นอยู่ หรือว่าหลับไปเฉยๆแล้วไม่ตื่นขึ้นมา เขาเรียกว่าเสียชีวิตเนื่องจากสุขภาพค่ะ ตรงนี้ใน สอง ปีแรกค่ะ บริษัทจะคืนแค่เบี้ยประกันที่ส่งมาบวกกับอีก สองเปอร์เซ็นต์ แต่จะไม่ได้จ่ายทุนประกันให้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เกินปีที่ สาม ไปแล้ว เริ่มตั้งต้น กรมธรรม์ตั้งแต่ปีที่ สาม เป็นต้นไปอะค่ะ เขาจะเรียกว่ามีมูลค่าเวนคืนเงินสดเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นนะคะ เราก็เลยจะมาเทียบดูนะคะ สมมติว่าลูกค้าสมัครมาแล้ว ห้า ปีหรือว่า สิบ ปี เราจะมาดูกัน สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือว่าทุนประกันที่ตั้งต้นไว้สมมติซื้อไว้ สองแสน ซื้อทุนประกันไว้ สองแสน กับข้อที่สอง มูลค่าเวนคืนเงินสดณ วันที่เสียชีวิตอะค่ะ ณ ปีนั้นน่ะ ได้เท่าไหร่นะคะ กับอันที่สามค่ะ เบี้ยประกันที่บริษัทได้รับมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ สาม ข้อดูว่าข้อไหนนะคะ มากที่สุดก็จะจ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์ไป แผนแผนนี้ค่ะ ลูกค้าทำเนี่ยไม่ขาดทุน เพราะว่าหนึ่งนะคะ คุ้มครองทุกกรณีเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุ กรณีที่สองนะคะ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพสักคำ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรอยู่นะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ วิธีการสมัครนะคะ สามารถสมัครผ่านออนไลน์ เราก็จะทำกระบวนการ เอ ไอ เอ iSign นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ กระบวนการนี้ได้รับอนุมัติจากทางคปภ.นะคะ ให้สมัครผ่านออนไลน์ได้ โดยที่ลูกค้าส่งรายละเอียดมาให้กับทางตัวแทนนะคะ คีย์ข้อมูล ข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดนะคะ เรื่องของน้ำหนักส่วนสูงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อนะคะ แล้วก็ ผู้รับผลประโยชน์ค่ะ ก็แจ้งมานะคะ พอตัวแทนคีย์อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งลิงก์ให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าอยู่ปลายทางเนี่ยไม่ว่าจะจังหวัดไหนนะคะ สามารถสมัครทำประกันอันนี้ได้เลยเนาะ ก็ลูกค้าก็เซ็นนะคะ เปิดแอปพลิเคชันผ่านมือถือ แล้วก็เซ็นชื่อนะคะ รับรองสำเนาถูกต้อง ยืนยันตัวตนนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะ และวิธีการที่จะชำระเงินนะคะ ก็มีอยู่ สอง ทางคือ Mobile Banking ชำระเข้าบริษัทโดยตรงเลยนะคะ กับวิธีที่ สอง ถ้าลูกค้ามีบัตรเครดิตค่ะ ก็สามารถชำระผ่านเครดิตออนไลน์ได้ทางออนไลน์เหมือนกันค่ะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ลูกค้าสามารถสร้างความคุ้มครองให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งตัวลูกค้าเองนะคะ ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีค่ะ สามารถสมัครทำประกันแผนนี้ได้เลยค่ะ และถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามครูผึ้งเพิ่มเติมมาได้นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ